กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกำลังนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเกียมกะเกียมใส่บาตรพี่น้องเอ้ยใส่บาตรหยาดน้ำ
เอาล่ะเออสงสัยมันให้กรรมบ้าง
เป็นยัง
เออนอถือว่านะ
เป็นยังคือตาตูบ
เออสายสมอนนอพอพอครอบครัวกองบุญหนึ่งกองกา
บ่
มาฮอดกลางทางได้ลืมแล้วว่ะ
เห็นนำแม่นก
อย่าดอก
สบายดีพี่น้อง
เป็นยังคือตาตูบตาโป
กินเฟอเมื่อคืนนี่ กินก๋วยเตี๋ยว
อืม
นี่นะนี่นี่
ก่อนนอนมันก็เลยบวม
อัน
อืมแบบนั้นบ่
เป็นสาว
บ่อยากกินเนื้อเอาคืน
อืม
เป็นสาวขึ้นมา ได้แล้วบ่โอน ซิวกำลังขึ้นมา
กำลังเตรียมใส่บาตรเนาะพี่น้องตอนนี้ มีครบหน้าครบตา
นี่ลูกโคกระบะ โอ้ นี่
บาทมี มีแปดแปดบาท
บ่ได้เมื่อเลยบ่
ตักบาตรหยาดน้ำวันสุดท้าย
ยาปู่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้ กระเตือว่ายาปู่ ปู่ใช่
ยาปูยังพอ
ยังลูกสาว
กองสดนะเนาะตัวไฟหยิบๆ ใส่ทอง
บรรยากาศในงานยามเช้าพี่น้อง
เจ็ดร้อยเก้าบาทกองทอง มันใส่ยับไปเลยเด้
อืม ไผใส่ไอ้หน้าเห็นแต่ทางหลังคือคือ คืออีพอซีว่ะ
นี่ไง
ในต้นม่วง อืม อยู่ทางหลังกะเจ น้ำมันบ่ได้มาสาบาทติ
เป็นแค่แป้ง
อ่ามันทาแป้ง
สี
มันอวยทาแป้งมาแต่พ่อ
ฉันยังบ่ได้ล้างห้องน้ำแล้วแล้วก็แล่นเมื่อแล่นเมื่อ ทุกห่อของมาใส่บาตรบ่ได้ล้างหน้าเลย บ่ได้เช้า โอ้โห
ล่างหน้าสวยขนาดนี้
อื้อหือ
ถ้าล่างนี่ก็สวย
มีส้มกันอีกแล้วทางหลัง
บ่ได้ล้างหน้า
แอบส้มกันพี่น้องเอ้ย
นอนเมื่อคืนก็เลยบ่อยาก
เอื้อยเออน้องน้องเอื้อย
บ่ได้ล้างหน้าคือหน้าเป็นสีชมพูแท้
บ่ มันที่จะพูดได้มันบวมเผลอ
<laughs>
ใช่ใช่ อันนี้ในขนาดล้างหน้าเลยนี่เฮาเฮากับอัน
อืม
เจนี่นะล้างหน้า เจต่วน เจ้าบ่ได้ล้างหน้า กับแต่กับคือเฮาบ่ล้างหน้า
ล้าง ล้างเอาแต่ทางลุ่มทางเทิงบ่ได้ล้าง ใส่บาตรมันสิถูก เอาคือบ่ได้หมกใส่ตอนใดบัดนี้
แม่ <laughs>
ดีพี่น้อง
มึงใส่ก่อนรถดาว กูมึงสิฮุบบาทนะ
หนึ่งนี่ก็นำขอพ่อเออต้นที่สองนี่ก็นำ เออแม่นอนเนาะเอออาพิธีสิบแปดเออนาง
แม่แม่น้องไผ่ดาวก็มาพี่น้อง
เออแม่เปียงเนาะก็หนึ่งต้นก็เลยเห็นนำลงว่าฟ้าสามสิบสี่พันปี เออเท่า
เฮ้อ
จินผู้เป็นเคยเนาะก็ได้เห็นต้นหนึ่งต้นนำพอเท่าไม่เท่านี่เนาะหนึ่งร้อยบาท
จุกเลย
เออต่อมาก็ถือว่ากระดองทอนทั้งนาวาเนาะหนึ่งต้นเออนำแม่นก
ตักบาตรหยาดน้ำก็ขอให้ฮอดให้ถึงแม่ใหญ่นวลตาเด้อลูกหลานญาติพี่น้องใส่บาตรทำบุญส่งไป ขอให้ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าขอให้อยู่บน
มื้อนี้ก็คือสิฮู้แล้วเนาะยายเนาะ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 ยายจืดเนาะ
ดีสมสุขเด้อไปเกิดบนดีสมสุขเด้อแม่ใหญ่นวลตาเอ้ย ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อ
บรรยากาศมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล
เต็มเต็มเลย
หลายคือเก่า
พี่น้องเอ้ย คืนก็สิ
มื้อสุดท้ายหรือบ่สุดท้ายก็หลายคือเก่าบ่
บ่มีหม้องนอนเมื่อคืนนี่มันเต็ม ไปนอนอยู่ข้างเตียงบักบอยหม้องตีนหม้องเฮานั่งกินข้าว
กูว่าสิเข้า
นั่นแหละตีนสระนอนกับอีน้อย บาดดึก สิเธอเห็นเด้
อืม
บาดดึก
<laughs> น้ำ
เงยหัวขึ้นมา
น้ำบ่มีเล่นเลย
นอนจนฮอดถูกความเสื้อผ้าอากาศมันกูนอนมันมุยหม้องนอน
<laughs>
เอาเลย
เจ้านะ
สู่กูไปหาในมันตะเวนคือบ่เห็นมันแล้วเขาจะเอา มา กูสิมาเขี่ย
ไปเอาที่ตวนน่ะยังบ่ละลาย
กูว่าสิมาเขี่ยให้เขากินคืนนี้ว่าพื้น
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาอีเอามาใส่บาตร
ฮัลโหลฮัลโหล
กูเลยอยาก
เขาแม่ใส่ใส่แล้ว
มาเขี่ยให้เขากิน
ใส่แล้วแล้วบ่อีแม่
ยัง
ยังยังยังยืนอยู่นะ
ไม่ใส่
ยังยังกะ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 
เฮ้ยกะกะกะ
ก่อนก่อนหมู่นะ
อืมก่อนหมู่หากะกะน้ำลัง
<laughs>
มาชูไฟ
อัน
แม่
ไม่ยะไม่เท้าเลยเห็นเรากอดหมู่เนาะ
อืม
เรียกว่าใส่บาตร
แทนที่โตเป็นผู้เฒ่าที่ก่อนหมู่บ่
เอาแต่ทีแรกเรากอดหมู่แล้วแล้ว
แล้วจักลบไปยัง
ตอนนี้เราที่เราโม
มาละเราไป
ลบไปยังใส่หน้าใส่หลังกันจะได้สบายดีป่ะลุง
ลูกสาวไผอันนี้
สาย เตะสายเตะ
อืม
นอนน้ำนองมินนี่น้องสละเคยหลาเมื่อคืนนี่น้อย ยันเคยหลาเต็งดังถึงกับพ่อแห้ง เคยหลานะตุ้มผมนวม
อืม
ปางต่าง
อืม
บ่ได้นอนแล้วว่าเจ้าน่ะปายิงจ่อยมึงก็เฮ็ดแล้วนั่นเฮ้ย
โอ้เจ๊จอย โอ้ยิงจอย
เมื่อคืนมันเมื่อนอนอยู่เฮือนเมื่อคืนนี่
วะ
ด่าหัวมันอยู่ แนมหามันบ่เห็น ไม่ใช่แล้วเมื่อนอนอยู่เฮือนพู้นใครก็จมหาเพิ่น
พากันหลินไพ่
ใส่บาตร
เออเฮาสิว่าอันเมื่อคืนนี่เจ้เจ้ซากะเกาเหลาด่าหัวแล้วอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวยได้ดีแล้ว
รถก็บ่มีมาเฮ้ยมาแต่พ่อใหญ่กับอันพ่อใหญ่จ้อยกับแม่ใหญ่จื้อ
จะหัวไฟดอกพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่นี่ประกอบไปใส่เอาเบิ่ง
<laughs> มานั่งข้างหน้าแขกวะ
อืม <laughs>
มาทีหลังนะหากัน
อ่ะใส่บาตรเลยเด้อเนาะ
อ่าบ่ใส่เลยเฮ็ดจั่งใดใส่
ห่างเลย
เออ
สิแล้วแหละ
ทั้งลูกทั้งหลานศรัทธาเฮาเนาะ
ห่วย ใส่อยู่ในแหละรักสีเขียวนี่
ขันนั่งโฆษณาสีแขวยังเนอบาทโอ้ย
เออ พากันมาใส่บาตรแล้วมันแหละจะคอยหอบของทาน
น้ำยานะมาพี่เวลาอย่างเอา
เนาะ
คนมา
โอ้เขาบอกห้องกับเขาบ่เลยแหลมสิหาแต่ห้องเพียง
นั่งทาหมู่ห้องก่อนบ่าวแล้วจังเข้า
อืมนนวรนุชหายแล้วเป็นอะไร
เออ
<laughs>
เออแต่นนนนมา
ยามบ่มีเงินเอิ้นดีแน่เราอะ
เมียเพิ่นนดนดแล้วเพิ่นมักเว้าตลกแน่
แม่นผู้ไรเด่น
แล้วนัวหัวม่วนเนาะทั้งผัวทั้งเมียเลย
ไม่ใหญ่เลยเขาไปหาคือกันในใน
อืม
เขาไปหาที่เอามาแกะเขา
แม่ใหญ่เจือนไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮัลโหล
แต่ล่างอายุ
สินตัวนี้นัดกับโอมซื้อมา
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ใจ เพิ่นมัก
ฮัลโหล
ถ้าเพิ่นบ่มักนะเอ้ยบ่งามถ้าเพิ่นมักแล้วสุดใจ
อืม
อืม <laughs>
เลย <laughs> สุดใจเพิ่นเนาะมาซะนี่ก็หยิบให้ก็ใส่เลย
คือทำยังไงที่ตอนนั้นเมื่อ
หัวหน้าเมื่อวานน่ะนำสามรอบสี่รอบนี่แหละจูบกันแล้วบ่จังเว้านำกัน
ใช่
เนี่ยจืดไปถ่าย
นี่เสียมันจะเป็นไง
ยังบ่ทันได้ปิดคลิปเนาะกำลังถาม
คนละโต
ยังบ่ได้ปิดคลิป
เอ้าปิด
ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อแม่เฒ่าเด้อลูกหลานได้เฮ็ดเฮ็ดบุญทำบุญตักบาตรหยาดน้ำให้แลเด้อส่งแม่เฒ่าอั่นขึ้นสวรรค์เนาะให้มาหับจับเอาเด้อแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเอ้ย
ประกันเต็มที่แล้วนางเนาะ
เต็มที่มื้อนี้ก็เต็มที่
แม่น
เธออย่าเพิ่งเมื่อนะคะฉันจะบอก
เต็มที่
แล้วใส่เสื้อมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ใส่บาตรพี่น้อง
อะไรตามหาได้ไหมเอาว่าแล้วแต่
แม่จื้นเป็น
ยายเขียว
มาจับกล้องใกล้ๆกันเห็นไหม
ใกล้ๆกันยายเขียวกับเจ้ากล้องช่องยายเขียวเห็นเด้
<laughs> ก็ได้ว่ายังบ่พอแล้วมาจับกล้องใกล้ๆกันนี่สิถ่ายนะ
ปิ่นบ่
อืม
ใส่บาตายอยู่ทางใด
เด้อผู้บ่าวตายอยู่เบิ่งกล้องนั่นเวลาจะจับนะ
ยายเขียว
บ่ได้เปิดวะ
กูเมื่อก็ยังบ่เบิด
อืม
สอนเอาให้มันจะนี่
อายังลูก
หนูน้อย หนูน้อย
นอนกองอยู่นี่
หนูน้อยก็ได้สุดงามแท้
เยอะคือจะกินหวานเจ้า
น้ำมินี่เอาบ่ลอยเอาเยอะได้สายเยอะเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาสีใด
อย่ามาเอาของสั้นนะ
ก็เอาไปหน่อยสิ
มันมันครบเจ็ดบาทนะ
พี่ว่าเรากินก่อน
<laughs>
โอ้ยเอาข้าวหนัก
บ่าวตายไปใส่บาตรแล้วพี่น้อง
สองสี่สองสี่เจ็ดเลยเจ็ดดูน้ำยาเอาน้ำยาใส่บาตรเป็นน้ำยาน้ำยา
บรรยากาศพี่น้องเลย
มีหอดน้ำยานั่งไปนั่งมา
ปั่นกันเองไงตัวสามสอง
เออปั่นกันเนาะมาทำบุญเหมือนกันนะบ่าวตาย
ระวังลืมใส่ข้าวด้วยสู้อาจารย์ไปน่ะมันมือขึ้นไปเดี๋ยวจะไปจกข้าวใส่บาตร
ฝากไว้เลย
ไม่ข้าวนอนเอาใส่ลูกพี่โก้เมื่อ
มี
ทางนัดมันก็จะไปใส่บาตรพี่น้องกับสนี
ฮัลโหล เออเอาถือว่าปัจจุบันนี้เนาะเออบรรดาญาติพี่น้องเฮาเออก็กำลังใส่บาตรให้พี่น้องเฮาเอออาที่เราใส่แต่ทางพี่เด้อเออใส่อยู่ทางทิศตะวันออกทำมิดโลดเออเรียงลงไปเรื่อยๆเออปัจจัยปัจจัยนี่ใส่บาตรเทิงเนาะต่อไปก็ถือว่าเป็นขนมบอเนาะเออต่างๆ
นาทีแล้วบ่
เออเข้านะเอาปั้นบางไงก็ได้แต่ว่าให้ใช้ได้ครูบาท <laughs> เออมีเจ็ดเออมีเจ็ดบาทเด้อไปถึงบาทสวรรค์เนาะเออถือว่าปัจจัยทำมิตรดอกไม้ธูปเทียนเอออาถือว่าเอามื้อนี้ก็เนาะมีทางเออสีสว่างนาบอเนาะเออหลายๆบ้านพี่น้องเฮาเออนาโมงเนาะบ้านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของพวกเฮาเออเนาะถือว่าก็ได้น้อมนำมาเออทางหนองสนูแน่จนว่าเพิ่นสิเกียรติทางแม่แปรนี่เนาะ <laughs> เออเว้าแต่บ้านอื่นมันว่าเออ เอ่ออันนี้แหละพี่น้องเฮาเพิ่นว่าบุญบุญนี่ไผทำไผได้บุญเพิ่นว่าเนาะบุญบ่ได้ส่งให้เขานั่นผู้บ่ทำถือว่าบุญนี่แม่นทำก็เป็นเพื่อหยังก็เพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อหลานนั่นแหละเด้อเออเพื่อแต่เฉพาะในครอบครัวพี่น้อง <laughs> เออเออถ้าว่าในครอบครัวนึงเนาะลูกเต้าพ่อแม่มาแล้วเออสิอุทิศเป็น
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แต่ผู้เดียวนี่ก็บ่ได้เด้เนาะ เออเพื่อเสริมสร้างบุญญาบารมีเติมบุญเติมกุศลสนองขอต่อชะตาต่ออายุเพิ่นีว่าเออ
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายด